ที่เขาลั่นแล้ว แต่ว่าลบลง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
ครับเชิญครับ
โอ้น่าอยู่ดีบ้าน
ชอบของเขาเหรอ
หน้าปอกมะม่วง
ตอนเขียนของพ่อนะ
เปลี่ยน
ใช่ฮะมีแต่ของพ่อปู่ย่าตายายฮะ
สะสมไว้
อ๋อครับ โอ้อยู่อย่างนี้นะสบายดี เนาะ
ครับผมเชิญ
โอ้นั่ง
ผม
นั่งตรงนี้นั่งเล่นเนาะ
มีไม่ค่อยพร้อม
ไม่ได้ทำเองอ่ะก้อนดิน
เออเออเออนั่ง
พอดีเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆฮะ
เหรอฮะอืม
ครับ นั่งเลยนะ
เข้าใจทำเลย
อืมโอ้สวย
ครับ
เรื่องความเย็นเลยให้เรื่องความเย็นเรื่องให้เรื่องอะไร
ก็ถ้าหน้าหนาวจะอุ่น หน้าร้อนข้างในจะเย็นฮะแต่ปิดทึบ
ไม่เออขอชมหน่อยมันอะไรมันเอาดินใช่ไหมเนี่ย
ใช่ฮะ เอาดินก่อเป็นอัดเป็นบล็อกก่อนของผมใช้บล็อก1,500ก้อน ก่อเสร็จก็ฉาบด้วยดินฮะ
อ๋อ
แต่ยังลงสีดินไม่เรียบร้อยฮะแต่ข้างในลงเสร็จแล้ว
ครับ ครับ
ทีนี้เหลือข้างนอก
โดนน้ำได้ไหมครับเนี่ย โดนน้ำได้ไหม
โอ้ผมเสร็จตั้งแต่
รถโดนน้ำ
กุมภา
โดนน้ำได้ไหม
โดน
เจอฝนมาหลายสิบฝนแล้วฮะ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
อ๋อเอาดินมันดินแบบไหนประเภทไหนฮะ
ใช่ฮะ นี่ฮะดิน
ดินแบบของเราธรรมดา
ใช่ฮะ
แล้วใส่แต่น้ำอย่างเดียวไม่ต้อง
ผสมแกลบ
ผสมแกลบ
มี
ครับ
แกลบ
ผสมแกะ
ดินแกลบน้ำย่ำย่ำจนเป็นเลน
อ๋อ อ๋อ เออ แล้วเอาความรู้มาจากไหนฮะเนี่ย คือ
YouTube Google แต่
เหรอ
ในบุรีรัมย์รู้สึกมีอยู่5-6หลังแล้วอะ
อืม
แต่ก่อนเคยเห็นไอ้ซีเบิร์ดที่มันทำตอนนั้นเนาะที่มันมีทำ
เนาะแล้ว เป็นบล็อกธรรมดาเราหรือเป็นบล็อกแดง
สติ๊ก
เป็นบล็อกดินเนี่ยฮะผม
ไม่
มันไม่มีบล็อกตัวอย่าง
บล็อกไอ้บล็อกเขาเรียกอะไรบล็อกไอ้ที่ว่า เป็นมันต้อง
เนี่ยบล็อกผมทิ้งอยู่ด้านข้างเนี่ย อันนั้น
อ๋อครับครับ
อัดเป็นบล็อกขนาด
อืม
ตัวโน้ตบุ๊กเนี่ย อัดเป็นก้อน
อ่า
อืม
อ่า
ลงไปฮะ
อ๋อครับครับครับอืมโอ้ก็ดีเนาะธรรมดาเนาะสร้าง มัน
เข้าใจทำเลย
เออเขาเนาะผมว่า ดี
พอดีตอนพ่อป่วยฮะแล้วก็คิดถึงบ้านดิน
อืม อ่าอ๋อก็เลยลองทำดูใช่ไหม
ครับผม
อ่าครับครับ
นายมา
ก็ ภูมิชาเขามอบหมายให้เนาะที่ว่าไอ้ทาง
ครับผม
ไปยื่นหนังสือที่ว่าอะไรคัดค้าน
สถานทูตจีนใช่ไหมฮะ
สถานทูตจีนเนี่ยฝ่ายข่าวเขาแจ้งมาให้ทางอำเภอทางผมเนาะฝ่ายทหาร
ครับ
ฝ่ายตำรวจฝ่ายความมั่นคงฝ่ายป้องกันนะเนาะ
ครับ
ลงมาพูดมาคุยว่า คือ ตอนนี้ในสถานการณ์เนาะเขาไม่อยากให้มีการรวมกลุ่มต่างๆอะเนาะ รวมกลุ่มต่างๆที่ไปยื่นเดี๋ยวกลุ่มนู้นเห็นกลุ่มนี้ไปได้กลุ่มนั้น ทำได้อะไรเงี้ยนะมันก็เลยจะสร้างมาตรฐานแบบ ไปกันอะไรเงี้ยเนาะซึ่งเราก็เข้าใจ ในความคิดคนในความคิดเห็นของทุกฝ่ายเนาะ
ครับ
ว่าเรามีความคิดเห็นแบบนี้ไม่อะไรเงี้ยเนาะเราก็ไม่นั่นแต่ว่าตอนนี้ณตอนนี้เนาะทางผู้บัญชาก็ ฝากทำความเข้าใจว่า ก็อย่าเพิ่งไปรวมกลุ่มกันนั้นอะไรต่างๆเงี้ยเนาะถ้าเกิดมันมีความคิดเห็นหรืออะไรต่างๆก็ให้เสนอผ่านหน่วยงานอะไรเงี้ยเนาะที่เขารับเรื่องรับอะไรเงี้ยเนาะเพื่อหาทางแก้ไขได้เงี้ยนะ
ครับ
เป็น เสนอแนวความคิดได้เงี้ยนะคือถ้าเราไปรวมกลุ่มมันก็เหมือนกับ <laughs> ไปแล้วยิ่งเราไปทางสถานทูตมันเขาอยู่ในประเทศไทยเนาะ
ครับ
คุณชาก็เลย ฝากมาพูดมาคุยทำความเข้าใจว่าถ้าเกิดเรามีความคิดเห็นว่าเรื่องนี้มัน ถ้าทำแล้วจะได้รับผลกระทบแบบนี้ เราก็ทำรายละเอียดเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานขึ้นไปอย่างเงี้ยนะถึงรัฐบาลถึงอะไรเขาจะได้แก้ไขหรือเขาจะได้หยิบมาดูอะไรเงี้ยเนาะ
อืม ครับ
ว่ามันดีไหม
ครับ
ฟังเสียงจากชาวบ้านแล้วมันก็จริงนะอะไรเงี้ยเขาจะได้คิดเนาะ เนาะ ครับมันเป็นไงแล้วโครงการ
ปกติท่านอยู่ในอำเภอนางรองหรืออยู่ในจังหวัดครับ
อยู่นางรองสัสดีอำเภอนางรอง
อ๋ออยู่นางรองเหรอครับ
ครับนางรองครับ
พอดีผมเป็นนักข่าวพลเมืองของไทย PBS
อืมอืม
หน้าที่ผม
ครับ
ก็คือเก็บภาพเก็บข้อมูลในพื้นที่ทั้งหมดเลย
ครับ
ของเราสี่อำเภอที่โดนขุดเจาะสำรวจน้ำมันมีแคนดงสตึกบ้านด่านแล้วก็คูเมือง
อืม อืม ครับ
สี่อำเภอเนี้ย แล้วสี่อำเภอนี้โดนฝังระเบิด
อ๋อ
6,900 ลูก จริงๆเขาไม่ได้เรียกระเบิดเขาเรียกว่าตัวคลื่นไหวสั่นสะเทือน
อืม อืม
เป็นชนิดอีมูเล็ก700ลูกละ3กิโล
ที่ก็ฝังแล้วก็ดูไอ้ สำรวจน้ำมันน่ะใช่ไหม
เขาก็คือทำให้มันสะเทือนให้แผ่นดินไหว
อืม อืมอืม
ฝังระยะ50เมตร50เมตรแบบนี้
อืมอืม
เสร็จแล้ว พอตอนผมตามเก็บข่าวนะเก็บภาพข่าว
ครับ
ผมก็รู้สึกว่ามันเอ๊ะทำ มันจริงๆมันควรเป็นระเบิดก็เลยทำหนังสือไปกระทรวงมหาดไทยเขาก็ตอบว่าเป็นระเบิด
อืม อ่าครับ
เพราะด้วยการควบคุมของกระทรวงมหาดไทยอันนี้เป็น
21 ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในภาคอีสานนั้น
รายการเปิดปม
เราพบว่ากระบวนการ
ครับ
ที่ผมพาทีมข่าวลงแล้วก็
ที่ใช้ในการขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมจากสัมปทานครั้งก่อนๆ
จริงๆ บริษัท อภิโก้ของสหรัฐกับเยียนฉางจีนมาที่นี่แล้วบ้านดิน
ได้ทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลง จนส่งผลกระทบต่อชาว
อืม
มาวางเงินให้ผม 500,000
บ้านและชุมชนอยู่ในขณะนี้
ครับมาให้
เพื่อที่จะไม่ช่วยชาวบ้านนะฮะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือที่เขาระเบิด
ครับอืม
ปัญหาก็คือนาในนาของชาวบ้านนะไม่เก็บน้ำ
ครับ
แล้วก็บ้านร้าวทั้ง31หมู่บ้าน
อืมอืม
แต่ผมยังไงก็คือผมขายตัวไม่ได้ฮะ
อืม อืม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  โอ้โหนี่เขาเตือนโอ้โห
ใช่ฮะ อันนี้ผมก็ตามเก็บทุกภาพทุกภาพ
เอ๊ะแล้ว ยังฮะอ๋อ ครับแต่ในเขตของอำเภอเรายัง
ดินที่ถูกแรงระเบิดอัดจนพุ่งขึ้นสูงกว่า
ไม่มีเนาะอ๋อ
ไม่มีของเราไม่มีของนู้นอยู่โซน
250 เมตร
เออเออ
เกิดขึ้นระหว่างการ
คูเมืองโซนทาง
อ๋อใช่
สำรวจด้วย
สตึกทางนู้น
ใช่
คลื่นไหวสะเทือน
ครับครับครับ
แคนดงใช่ไหม
หรือ Seismic
มีนาผมว่าเอ๊ะทำไม
ที่เขาไปฝังไอ้ตรงนี้มันเคยออกข่าวหลายรอบแล้วไอ้เรื่องเนี้ย
Survey ภายในแปลงสำรวจหมายเลข
ครับ
อืม
L31/50 บริเวณจังหวัดบุรีรัมย์
อันนี้แหละ พื้นที่อย่างเงี้ยที่ชาวบ้านโดน
อืม
เสร็จแล้วผมตอนนี้ก็คือผมกับมหาลัย
อืม ครับ อืม
ราชภัฏบุรีรัมย์กับม.สารคามช่วยกัน
อืม
เก็บข้อมูลปัก
ครับ
GPS ทีละหลุมทีละหลุม
อืม
6,900 หลุมระเบิด ก็มีปัญหาหลายหลุมก็คือ
อืม
ไม่ทีนี้ไอ้ตัวที่เขาฝัง ในข้อเท็จจริงเนี่ยเขาต้องให้เจ้าของที่ดินเซ็นยินยอมไหม
ใช่ฮะ
ใช่ไหมมันต้อง
ใช่
เพราะ
จริงๆจริงๆเขาต้องให้เจ้าของที่ดินทุกรายเซ็นยินยอม
อืม
อยู่ๆจะไปบุกรุกทำ ทดสอบไปเทสในที่ดินส่วนบุคคลน่ะมันก็คงเป็นไปไม่ได้
แต่ปรากฏว่ามีบางรายก็คือโดนปลอมลายเซ็น
อืม อืม
เพราะผมได้เอกสารจากบริษัทคนในบริษัทนะฮะลาออกจากบริษัท
อืม
แล้วก็เอาเอกสารปึ้งนั้นอ่ะจริงๆอยู่ในเมืองบ้านผมอยู่ในเมืองเอกสารปึ้งนั้นผมเก็บไว้สำเนาไว้ชุดหนึ่ง
อืม อืม
อันที่หนึ่งก็คือเอาของมาแลกเอาน้ำมาขนมมาแลก
อืม
ลายเซ็นอันที่สองบอกว่าสปก.ให้เซ็น
อืม
บางส่วนก็บอกว่า มีการปลอมลายเซ็น
อืม
อันนี้แต่อันนี้อยู่ระหว่างฟ้องศาลปกครองครับท่าน
อืม
อ๋อ
ชุดนี้
ครับที่
แล้วก็มีกรณี บุกรุกที่ดินชาวบ้าน
อืม
อันนี้ผมก็ แบบ ได้แบบคาหนังคาเขา
อืม อืม
อันนี้เป็นนาเป็นที่โฉนด
อืม
อันนี้บริษัทกำลังเจาะแล้วก็เตรียมฝังระเบิด
ครับ
ครับ
อ๋อ
ไผอนุญาตให้เจาะ
ครับ
อืม
อันนี้ผมก็เก็บหลักฐานไว้
ครับ
ไหนนะ
วันนี้เจ้าของที่เขามาท้องถิ่น
ตอนนี้ก็กำลังตั้งนอน
ใช่ครับ
อืม
ข้าวหวานเสร็จใหม่ๆ
เดี๋ยวเข้าไปในพี่ออกมาข้างนอก
อืมอืม
เดี๋ยวบินกลับมาไอ้
ก็ผมกับหมูเนาะครับคือว่าเพิ่น
ทำความเข้าใจ
เดี๋ยวคุยกับเพิ่นมีครับเพิ่นมีเพิ่นสิมา
เดี๋ยวเข้าไป
ผมก็ ครับมีหน้าที่จออย่างเดียวบ่ฮู้หรอกครับ
อยู่ตรงไหน
แต่เขาก็แบ่งเป็นแผนกแผนกเป็นชุดเป็นชุดนะฮะ
ตั้งจอคือจอ
ครับ
แต่ละฝ่ายแต่ละหน่วย
ฝ่ายประสานงานฝ่ายอันนี้ก็จออย่างเดียวอะไรเงี้ยเนาะเขาก็
ครับ ภาพหลักฐานแบบนี้ผมเก็บได้ทั้งหมด98ชิ้น
อ๋อครับ
อืม
มีชาวบ้าน98คนที่ฟ้องศาลปกครอง
ครับ
แล้วก็มีอยู่11คนที่ฟ้องเรื่องหลังจากระเบิดบ้านเขาร้าวทั้งหลัง
อืม
แต่มีหลักฐานน่าเชื่อถือได้มีอยู่2หลังก็คือเขาถ่ายก่อนที่จะระเบิดถ่ายบ้านเอาไว้อะ หลังจากระเบิดก็ถ่ายไว้อีกครั้งหนึ่งก็เห็นอาการบ้านร้าว
อืม
ครับ
เรื่องนี้ไม่ได้ฟ้องศาลเลยผู้ตรวจการแผ่นดินอาจารย์ศรีราชา ลงมาช่วยไต่สวนครั้งที่2แล้วก็ช่วยเก็บหลักฐาน
ครับ
แล้วก็บริษัทยอมจ่ายไป1หลัง แล้วก็ในใบเสร็จเขาเขียนว่าผลกระทบจากระเบิดด้วย
อืมเขียนเป็น จะมีหลักฐานเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
แต่ผมเข้าใจอยู่เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่
ครับ
มันเรื่องแบบเพราะว่ารัฐบาลเป็นนโยบายรัฐบาล
อืมที่ว่าเราจะหาแหล่งน้ำมันอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
แต่เรื่องเพราะว่าเราไม่ได้ทำแค่นี้เราทำก็คือ เราทำเรื่องน้ำมันราคาแพงด้วย
ครับ
กับส่วนกลางนะครับผมเก็บข้อมูลแล้วก็ส่งส่วนกลางแล้วก็ทำเรื่องราคาน้ำมันในประเทศไทยอ่ะ
อ๋อ
เป็นประเทศที่แพงที่สุด
ครับใช่
ติด1 ใน 10ของโลก
ครับ
เพราะจากค่าภาคหลวงที่เราเก็บ
อืม
พม่ากัมพูชาเขาเอา 80% นะครับแต่เราเอา
อืม
33.96
อืมที่
เพราะว่าบริษัทต่างประเทศมาสัมปทานแบบนี้ทั้งหมด
ครับ
อันนี้ที่เราทำแต่เพียง กระทรวงพลังงาน กับบริษัท มันเข้าใจอยู่ครับเป็นเรื่องใหญ่เข้าใจอยู่ว่านายมาครั้งเนี้ย
อืมอืมอืม <chuckles>
จะมาคุย
ก็ ครับ
ทำความเข้าใจ
แต่พูดถึง เขาเห็นน้องเขาสำรวจอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งดีนะจะได้คนจะได้รู้ว่าเออพอเข้ามาเพิ่มมันอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
อืมแต่
เราก็พยายามเปิด
อื ม
เรื่องที่มันถูกปิดข่าว
อืมอืมอืม
เอาขึ้นให้คนไทยทั้งหมดได้รู้
ใช่ นี่ขนาดผม
<chuckles>
อยู่ผมไม่รู้ <chuckles> เพราะมันไม่ได้เกิดในพื้นที่ของนางรองเราเนาะ
ครับ
อันนี้ดีน้องก็ยังไปเอามาเนาะ
ใช่แต่กำลังจะมาเกิดอยู่ฮะแต่เขาทำทีละล็อกทีละแปลงต่อไปถ้าบ้านเราโดนนะ
เลยฮะ อืม ครับอืม
ถ้าไม่โดนบ้านเราไม่โดนแผ่นดินนาเราเราก็จะไม่รู้ว่ามันสาหัสขนาดไหน
ครับอืม ก็เนาะอย่างเขามอบภารกิจมาให้พี่พูดคุยว่าที่เราไปยื่นเรื่องที่สถานทูตแล้วรวมกลุ่มกันไปเงี้ยเนาะ
ครับ
ก็พี่ก็ไม่เห็นข้อมูลหรอกว่าไปยื่น ในลักษณะแบบคัดค้านใช่ไหมคัดค้าน
เราไปยื่นร้องทุกข์
อ๋อร้องทุกข์อ๋อ
ก็คือชาวบ้านที่บ้านล้าวกับ
อืม
เจอระเบิดแล้วนาไม่เก็บน้ำ
อ๋อ อ๋อ
ไปบอกให้สถานทูตบอกบริษัท
อืมอืม
ของคุณหน่อยว่า
อืม
สิ่งที่ทำไม่ถูกต้องเช่นปลอมลายเซ็นบุกรุกเราเอาหลักฐานให้ดูด้วย
อืม อืม อ๋ออ๋อเราไปพูดข้อเท็จจริง
ครับ ใช่เราทำหนังสือเป็นภาษาจีน
อ่าอ่าข้อเท็จจริงให้เขาให้สถานทูตได้รับทราบเพื่อแจ้งบริษัทอืม
ใช่ครับ แต่เรื่องนี้ จริงๆท่านพันโทอุดมเดชถ้าผมจำชื่อท่านไม่ผิดนะ
ครับ
ท่านก็จริงๆท่านขอคุยกับผม
อืมครับ
ว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงเพราะว่าข้างล่างรายงานไปแต่ละเรื่องก็คือ บริษัทถูกทุกเรื่อง
เนี่ยผบเราไหนเนี่ยใช่ไหมผบที่ไหน พลตรีอุดมเดชใช่ไหม
เดชอุดม
เดชอุดมใช่ไหม
อยู่ส่วนกลางนะครับท่านเป็น ไม่มั่นใจว่าท่านเป็นรัฐมนตรีหรืออะไร
อ่าขอพูด
ครับ
ขอทราบข้อเท็จจริง
ครับ
อืมครับครับ ก็ ดูฟังดูมันก็
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ของในสวนนะ
ฟังดูฟังดูมันก็ <laughs> แน่นอนตันลองเนาะ
ครับ
เออน้องก็
คือมันก็ ข้อมูลมันหลายด้านอ่ะ
ครับครับ
ข้อมูลมันหลายด้านอยู่
ก็ถ้าอยากถ้าชัดๆเลยก็คือ
อืม
ตอนนี้ก็คือรอศาลตัดสินอันที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองก็คือรอผู้ตรวจการ กำลังพิสูจน์ข้อเท็จจริงให้กับชาวบ้าน
ครับ
อาจารย์ศรีราชาที่เป็นอาจารย์ของผู้ว่า เสรี
อืมครับ
สอนสมัยธรรมศาสตร์
ครับ
ท่านลงรับเรื่องแล้วก็ท่านบอกว่าจะจัดการเรื่องนี้ให้แบบมันชัดเจนว่ามันเป็นยังไง
อืม อืม ครับ ก็ ลงมาก็ไม่ต้องซีเรียสมากลงมา
<laughs>
คือผู้บัญชามอบให้ลงมา
มารับฟังข้อมูลมา
รับฟังข้อมูลมาดีแล้วที่ให้ความรู้ทางนี้ด้วยเนาะ
ครับ ครับ
ก็ดีไม่ เราแลกเปลี่ยนกันบางที เขาสั่งมาเป็นหนังสือปุ๊บเขาไม่มีข้อมูลให้เราว่า เราไปทำอะไรเงี้ยเนาะแต่อันนี้พอได้รับทราบเราก็ก็เข้าใจในระบบ
ครับ
ของเราอยู่เนาะ
ครับผม
ก็ไม่ต้อง ไปคิดว่าเอ๊ะมากดดันไม่ให้ผมทำหรือเปล่าไม่ใช่นะ
ครับ
เราก็ทำของเราไปเพราะว่า เราทำเพื่อสาธารณประโยชน์เพื่อส่วนรวมเนาะ
ครับ
ขนาดเขาจะมา ให้เงินตั้ง <laughs> เยอะแยะเราก็ไม่รับใช่ไหมเนาะ
ครับใช่ครับ
นั่นแหละมันก็ถือว่าเรามีจิตบริสุทธิ์แล้วแหละใช่ไหมเนาะเป็นบางคนบอกดีไปอยู่เฉยๆได้ขนาดนี้ เอารับดีกว่าใช่ไหม
ถ้ารับก็คือชาวบ้านทั้งหมดก็เดือดร้อนนะครับ
<laughs> ไม่ต้อง เออ ครับใช่ อันนี้เรายังดี
ครับ
ครับครับก็ไม่เป็นไรก็
แต่ถึงผม หากต้องเป็นอะไรไปนะ
อืม
ถึงผมหากเป็นอะไรไปก็จะมีคนอื่นๆที่เขายังทำเพราะว่าเราในพื้นที่อ่ะเขาไม่มีใครเป็นแกน
ครับครับ
ทุกคนช่วยกัน
อืม
ลงแขกลงขันช่วยกัน
อ๋อ เราช่วยกัน
ครับ
หาข้อเท็จจริง
ใช่ฮะ
อะไรช่วยชาวบ้านแบบนี้เนาะ
คนแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาก็ช่วยกันส่วนกลางเนี่ยทีมสวรสนา
ครับ ครับ
คุณอิทธิบูล
ครับ
ที่ทำเรื่องพลังงาน
อ๋อครับ
เพราะว่าปัญหาพลังงานไทยเป็นเรื่องใหญ่
ใช่
ที่สุดเลยฮะ
ครับน้ำมันเนี่ยเนาะของเราประเทศเราใช้น้ำมันแพงกว่าเขา
ทั้งที่ประเทศไทยมีบ่อน้ำมัน
เออใช่ อืม
6,300
อืมครับ
มีบ่อน้ำมันการ
ครับ
มีบ่อน้ำมัน 6,300 หลุม
ครับ
แต่เราใช้น้ำมันแพงที่1
อืม
ใน 10ของโลกอะ
ครับ
แทนที่เราจะใช้ถูก
ใช่ใช่ <laughs> เลย
เหตุผลก็คือต่างชาตินะมาสัมปทานสัมปทานสัมปทานแล้วก็เอาไปผลิตในต่างประเทศแล้วกลับมาขายในประเทศไทย
อืม
ของเราที่แพงหนึ่งบวกภาษีบวกค่าขนส่งราคานำเข้าแล้วก็ค่าภาคหลวง
อืม
แล้วก็ กองทุนน้ำมัน
อืมเก็บเข้ากองทุนน้ำมันใช่ไหมอืม
ใช่ครับ
อ๋อที่ทำให้น้ำมันแพงใช่ไหมฮะอืม
ของ ใช่ครับ จริงๆก็คือขนาดสปช พลังงานนะฮะเขาก็ยังบอกว่ากองทุนน้ำมันอ่ะมันผิดกฎหมาย
ครับ อืมอืม
จริงๆมันไม่ควรมีเพราะว่าจริงๆจุดประสงค์กองทุนน้ำมันก็คือเอาไว้สนับสนุนเพื่อให้น้ำมันในตลาดโลกเวลามันขึ้นสูง
ครับ
แล้วก็ไปสนับสนุนให้มันถูกลง
คงให้มันคงที่อย่าให้มันแพงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
แต่ของประเทศไทยก็คือเอาไปสนับสนุนปิโตรเคมี
อืม
พวกพลาสติกพวกนี้ จากปิโตรเคมีทั้งหมดเลย
อืม อืม
ก็คืออุตสาหกรรมแต่ไม่สนับสนุนชาวบ้านชาวบ้านก็เลยใช้น้ำมันกับ
อืม อืม อืม
LPG ก๊าซนะครับหุงต้มราคาสูง
อืมอืม ครับ
อันนี้ก็คือเรื่องที่เราทำด้วย
อ๋อครับครับ
ใช่ครับ ก็เท่ากับทำให้กับคนทั้งชาติ
ครับ ครับแล้วส่วนมากพักอยู่ที่นี่หรือมีภารกิจไป
ส่วนใหญ่ผมลงพื้นที่ก็คือเก็บภาพทั้งหมด
อ๋อเก็บข้อมูล ครับครับ
เก็บ ข้อมูลเอกสารทั้งหมดแต่ก็ไม่เก็บไว้ที่ผมคนเดียวผมก็จะสำเนาไว้เป็น10ชุดแล้วเก็บไว้แต่ละที่หากใครเป็นอะไรไป
อืมอืม ครับ ครับ
แต่ละคนก็จะได้มี
ครับครับ
อันนี้ฮะ
ก็เอางี้เนาะเจนเนาะแล้วก็รายงานผู้บัญชาไปว่าเราได้ลงมาพูดทำความเข้าใจแล้วก็น้องเขาก็เข้าใจในของเรื่องที่เรามาพูดมาคุยอะเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะเรื่องส่วนน้อง ทำภารกิจน้องก็ทำไปเนาะไม่เป็นไรเนาะอันนี้ที่ผู้บัญชาลงมาให้มาพูดมาคุยก็เราก็
ครับ
พูดคุยกันเหมือนเราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ
ครับผม
เราไม่ได้มากีดกันหรือมาอะไรหรอกเนาะ
ทาง
ถ้า
ทางนี้คือเป็นนักข่าวใช่ไหม
นักข่าวพลเมืองครับ
นักข่าวพลเมือง
ไทย PBS
ของ
ถูกแล้วครับ TPBS
ไทย ไทยพี
TPBS
ไทย PBS
นกที่เป็นรูปนกอ่ะ
การกระเป๋าตังค์หน่อยบัตรประชาชน
อ๋อ อ๋อครับครับ จะได้ไปในปุ๊บก็ต้องแฟนเป็นนักข่าวด้วยใช่ไหมเนี่ยไปด้วยกันนะเดี๋ยว
เปล่าฮะ
แล้วพ่อเป็นไงบ้างตอนนี้แข็งแรงดีไหม
<laughs> พ่อจริงๆพ่อไม่รู้นะ พ่อเป็นมะเร็งตับระยะที่3
อืม
อืม
อ๋อครับ
ตอนนี้แหละตอนที่ผมลงพื้นที่ชาวบ้านเนี่ยแหละก็คือแกเข้าโรงพยาบาลแล้วคิดว่าแกจะไม่รอดแล้ว
อืมอืม อืมอืม
อืม
ผมว่าเป็นย้อนบุญนะครับที่ช่วยทำเนี่ยก็คือกลางคืนอ่ะผมไปดูพ่อกลางวันผมก็ลงมาดูชาวบ้านอย่างเงี้ย2 เดือน
อืม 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 ครับครับ
ตอนนี้ก็คือพ่อตรวจไม่พบเชื้อมะเร็ง
คือพ่อกับน้องเขาเนี่ย
อืม
เคยทำงานด้วยกันตั้งแต่ผมเป็นผู้หมวดอ่ะแกก็เป็นหัวหน้าจราจรไง
อ๋อ ครับ
ที่สุทนก็อยู่ด้วยกัน
อ๋ออยู่ที่นางรอง
หลายปี อยู่นางรองนี่แหละแต่เกษียณไปหลายปีแล้วแหละ
เหรอ เออครับครับ
แกเกษียณไปหลายปี
แกก็เป็นคนสวนครับปลูกต้นไม้ปลูกอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืมอ๋อ แต่แกยังไม่รู้ใช่ไหมว่าแกเป็น
แกไม่รู้ครับแกทำใจไม่ได้
อืม อืมอืม ก็ดีก็ให้แกรักษาสุขภาพไปเราก็ไม่ต้องบอกเนาะ
ขออนุญาตครับผม
เออ อ๋อ
แล้วที่บ้านยังขายของอยู่ไหม
ขายอยู่ครับ
ยังขายอยู่แม่ขายหรือใครขาย
แม่ขายพ่อขาย
อืม
อ๋อ
อืม
พ่อเป็นคนไปซื้อมา
อ๋อยังแข็งแรงขับรถไปซื้อของได้
ใช่อะเดี๋ยวนี้ปลูก
อ๋อ
ยังยกถังแก๊สได้อยู่
อะไรได้แล้ว
อืมอืม
<laughs>
เออขังแก๊สไว้นะ
ยกเองครับ
เออ
อืม
แกเนี่ยขยันจริงๆนะยอมรับแกจริงๆพี่สุดเนี่ย
แก แกคนตรงฉินน่ะ
ครับ
ใช่
ผมก็โดนจับบ่อยก็ย้อนพ่อนี่แหละ
เจ๊
เมียแกเนี่ยไปตลาดไปจอดรถผิดวันคู่ขี้แกจับเลยนะจับแล้วให้ไปเสียค่าปรับด้วย
เออ โอ้จำเบียร์ตัวเองอ่ะ
ใช่ครับผม แกเนี่ยเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นมาตรฐานของนางรองเลยจราจรเนี่ย
เออครับ
ครับ
ใครผิดจับหมดอ่ะ
ครับ อืม
จนแจ็คจีนในตลาดยอมแกนะเพราะขนาดเมียแกยังจับอ่ะ
เอออื
แกไม่สนอ่ะ
ม
แกเป็นคนลักษณะงั้นแกเป็นคนที่แบบมีมาตรฐานในตัวเองค่อนข้างสูงมาก
เนาะ เนาะ ครับ เดี๋ยวผมกับท่านรองแล้วก็ ทางท่านปป้องกันมีภารกิจเนาะก็
อ๋อ
เดี๋ยวผมขออนุญาต
ขอบใจน้อง
ขอบพระคุณ
ถ่าย
ครับครับครับ
มากครับอุตส่าห์
รูปนิดนึงครับ
ครับครับ
มาเยี่ยม
ครับเรามาเยี่ยมเยียนกันรู้จักกันไว้ไม่เป็นไรหรอกลึกเรา
เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงนะ
ครับผม
มีเรื่องอะไรจะได้ไปปรึกษาเยี่ยมคุณอำเภอครับบอก
ครับด้วยความยินดีฮะ
ถ่ายรูปนำ ไม่เป็นไรหรอกเอาตรงไหนดี
ตรงนี้แหละตรงนี้ก็ได้
เนี่ย
มุมแสงได้ไหมกัน
ได้ไหมเสียงได้ไหม
ครับ
เสียงได้ไหม ได้เนาะ
ครับโอเคครับไป
เป็นคณะเจ้าหน้าที่ชุดที่5
คุยกัน อ๋อ
ที่มาที่บ้านผม
ชุดที่ห้าใช่ไหมเลยเอา
อ่า มีมาจากไหนด้วย
มีกอรมนมา
อ๋อ
เออ
มีสันติบาล
เออ
แต่ตอนนั้นผมอยู่ในเมือง
เออไม่ได้เจอไม่ได้เข้ามา
อ๋อ
เขามาเขาเจออยู่ฮะทุกชุดที่จะมาเขาจะโทรบอกก่อน
อ๋อ อ๋อนัดก่อนว่าเราจะมาพบ
ครับผมก็จะอยู่คอย
ครับ
ด้วยความยินดี
ครับครับ
ดีแล้วมัน
เราไม่
เขาเรียกอะไร
เราไม่ได้ทำผิดฮะ
ใช่
เออใช่ใช่
ไม่ต้องหลบหนี
ก็ต้อง สื่อสารกันอะใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ครับ
ว่าเราทำเรา
การพูดคุย
อืม
มีจุดยืนอะไร
อืม
ถูกไหมที่เราทำอย่างเงี้ยเพราะเรามีจุดยืนอะไรไงมันก็คนเราทุกคนอ่ะมันมีเหตุผลในตัวอยู่แล้วแหละทำอะไรมันต้องมีเหตุผลในตัวอยู่แล้วแหละ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็ดี
แต่เราในฐานะของเจ้าที่ของรัฐผู้บัญชาสั่งเรามา
ครับ
อืม
พบปะพูดคุยมา หาข้อมูลหรือมาปฏิสัมพันธ์เราก็ต้องมาพูดคุย
ครับ
ครับผม
ก็บอกพี่เอื้อนลองบอก น้องเขาอยู่ไหมถ้าอยู่จะมาขอพูดคุยด้วยหน่อย
อืม ดี
ครับผม
จะทำความเข้าใจด้วยกัน
ดีที่ว่า ดีที่ว่าเราลงมาคุยแล้วเราเออคุยกันเลย นั่นเนี่ยเนาะดีเนาะเข้าใจกันเนี่ยเนาะ
ใช่ครับจริงๆแม้กระทั่งกับ
บาง อืม
ก็คือถ้าไม่มีผมนะ
ครับ
บริษัทก็จะเจออะไรที่รุนแรงจากชาวบ้าน
ครับ
ทั้งมีดทั้งปืนนะฮะมันจะเจอความรุนแรงเราก็ถือหลักอหิงสา
อืม อืมอืม
ไม่ทำร้ายไม่ใช้ความรุนแรงใช้หลักกฎหมาย
อืม
ในพื้นที่จึงไม่มีข่าวแบบเหตุการณ์รุนแรง
อืม
เนี่ย
ครับครับอ่ะโอเคครับ thank you อ่ะไป
ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ดีครับ ครับ
รบกวนมากๆเลย
ลึกไหมเนี่ยไปลึกไหมเนี่ย
โอ้ลึกครับมันประมาณ6 ไร่ทางโน้นอ่ะแต่ผมจะคอยลุกทำไปเรื่อยๆใช่เปิดซักเดี๋ยวผมก็จะแซมในช่วงไผ่ช่วงไม้ยืนต้นดีๆเลย
ปลูกทรัพย์ทั้งหมดเลยเนี่ย มันจะลองลงสักบาทละ
ก็คิดหาการของ แต่อยู่ในเมืองส่วนมากก็ไม่ค่อยเห็นขึ้นมาอยู่บ้าน
มืออยู่แถวไหน
อยู่บ้านผม
ท่านปลัดท่านสันติผมขออนุญาตแยกย้ายเลยนะครับครับผมครับผมครับผมมีอะไรเดี๋ยวประสานงานครับ ไม่เขียวๆเลยอยู่ยังไง
ถ้าปลูกแบบนี้ก็คือจะไม่ค่อยจะสวยมากถ้าปลูกแบบทรงเหลี่ยม
อ่า
แต่ก็นา พ่อตอนสมัยสอนอ่ะหนาดีเลย
ผมไปปลูกไว้ไงผมปลูกไปมันยอดมันสุดอ่ะเนี่ยแบบลักษณะเนี่ยมันยอดมันสุดที่นี่เลย
อ๋อ ขออนุญาตหาเบอร์โทรของส่งนะครับ
มันก็โตไปนะ มันโตไปโตไปมันเป็นอย่างนั้น ยอด ใหญ่ใหญ่ไปไหน
ขอบคุณมากครับ
ถอยกลับนี่เลยนะครับ คุณกำลังออกแก๊สอยู่ตรงนั้นนะ ตอนนี้กำลังออกแก๊สไป แต่มันระวัง ดีแล้วมาเนี่ยมันจะได้
คุณยังบอกค่ะถ้าบ้านข้ามีตัวแม่สงสัย
อ่าใช่ใช่
ใช่ก็สงสัยเพราะว่าข่าวออกเรื่อยๆเลย
อะไรลูก
คุณไม่อยู่ตัว
โอ้
โอเคครับ
อ่า
ตอนแรกก็ทำบ้านเลยทำบ้านไป3
เดี๋ยวเรา
เดือน
เปิดเข้าบ้านเลย
ทำไม
เอาเม็ดไปเข้าได้ไหม
เพราะไม่ได้
แล้วถ้าคุดไปยังมีไปปลูกนี่เป็น ที่ไป
เขาไปเจอแต่โมมีแต่ที่ต้นโมกเดียว มันมีแค่สองต้นเลย ก็แบบที่
ลากไปเรื่อยขาดขาด
โอ้ย
ถ้าเม็ดเอาไปโยนเพาะก็มุดบวกให้แล้ว
เพราะมัน
อ๋อเป็นเพาะ
ไม่จะไม่ไปก่อน เรื่องสารมันแค่แบบมีไม่ร่อย เพราะว่ามัน
แต่ติดแล้วที่เลย
มันหวาน หวาน
ก็เลย
เป็นบ้านที่สายบ้านแก้ อะไรคือต้นแกหนึ่งต้นหวานหนึ่ง ต้นเลย ก็คือให้ไว้1 ปีได้สองปกติ1 ปีได้สองปี
อืม
ปลูกก็ต้นปลูกก็ต้นไม้ต้นแก้ต้นอะไรต้อง
เรื่อง
บ้านอ้วน
ที่ไหนต่อ อ่ะโอเคพี่ไงเราไป รายงาน
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผม ว่าจะทำอะไรทุกวันที่รายงาน
โอ้
เออ โอเคครับ